ไม่เป็นนี้ของกล้องเลย
ได้
ได้เสียงกล้อง
โอ้ฝั่งกล้อง
ฝั่งนั้นแหละกล้อง
ตรง
ใช่อันนั้นแหละกล้อง อันนั้นแหละกล้อง ฝั่งนี้โอเค
มันก็เกะกะโต๊ะตัว จะตั้งของเขาลง ไม่ เก็บของขังก่อน ขังใช่ไหม ขังครับขัง
ไม่มีรอย
ไม่มีออกไม่ได้เข้าไม่ได้ หาคุณแม่เลี้ยงแล้ว เอาหัวใหม่เลย
ข้าพเจ้าชื่อนางสุภาพรสวัสดี บ้านศึกษาเปิดเผยและเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่บ้านเลขที่241หมู่ที่7ชุมชนป่างิ้วตำบลลอกเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายข้าพเจ้ามีพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่ง
เดี๋ยว จะรีบไปหาใคร เดี๋ยวไม่มันรับเสียงเข้าไม่ทัน
เอาใหม่
ข้าพเจ้านางสุภาพร รับไม่ทัน
ข้าพเจ้านางสุภาพรสวัสดีบ้านศึกษาเปิดเผยและเผยแผ่ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่บ้านเลขที่241หมู่ที่7ชุมชนป่างิ้วตำบลลอกเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ข้าพเจ้ามีพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเจือปนนี่คือสัจจะของข้าพเจ้า ขออำนาจพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ รวมกับคุณอาจารย์ปูเกษมดวงแห่งมากจงเปิดประตูบุญเก่าของข้าพเจ้า มาเป็นโภคสมบัติ มาเป็นโภคทรัพย์ให้ข้าพเจ้าได้ใช้ในปัจจุบันนี้เมื่อข้าพเจ้าได้โภคทรัพย์ตามที่ปรารถนาแล้วส่วนหนึ่งข้าพเจ้าจะนำมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป
แรงปรารถนาก็ดี ขออำนาจพุทธธรรมสงฆ์ที่ข้าพเจ้าเคยบูชาเคารพมานาน จงบันดาลบุญข้าพเจ้า ที่เคยทำมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจงรวมกันเป็นของคุณแม่สุภาพรให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ
มีทั้งหมด
ชาวทิพย์ทั้งหลายฟังข้าพเจ้า มนุษย์ก็ฟังด้วย วันนี้ข้าพเจ้าได้รับการเลี้ยงดูจากคุณแม่สุภาพรผู้นี้นั่งต่อหน้านี้ ความเป็นอยู่วันนี้ เป็นอยู่ด้วยอาหาร ของท่านผู้นี้ และล้างหน้าล้างตา ด้วยของท่านผู้นี้ ข้าพเจ้าปรารถนาให้ศิษย์ของข้าพเจ้า ทุกคนมั่งมีสะดวกสบาย และมีใช้ในปัจจุบันและวันนี้ได้เลี้ยงดูได้รับการเลี้ยงดูจากคุณแม่สุภาพร ข้าพเจ้าก็ตั้งใจอยากจะให้คุณแม่สุภาพร มีความสวัสดีดังนามสกุล ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่รักษากิจการบุญของข้าพเจ้าอยู่ณที่ใดก็ตามจงส่งข่าวกัน นำบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้าง มาให้คุณแม่สุภาพรได้ใช้ในปัจจุบัน เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลในกระแสอื่นด้วยแล้วแต่ความสะดวก ข้าพเจ้าปรารถนาให้ศิษย์มีความสบายอย่างว่านี้ชาวทิพย์ทั้งหลายที่เป็นศิษย์ของข้าพเจ้าและผู้อารักขาข้าพเจ้า จงดำเนินการตามที่ข้าพเจ้าแจ้งแล้วข้าพเจ้ารอดูผลอยู่ จบแล้ว เหลืออีก15 นาที13 นาที มีคนเขาอยากให้อธิบายรายละเอียด จบแล้ว เพื่อความเข้าใจทั่วถึง บางรายไม่เข้าใจทั่วถึงคาอะไรอยู่หรือว่าเราไม่อธิบายทั่วถึง ทำเพื่อเอาบุญมาใช้ในปัจจุบัน มีรายละเอียดยังไงบ้าง ฟังเด้อ หนึ่งต้องเคยทำบุญถวายของแก่พระที่ดีหรือแก่สงฆ์ไว้ก่อนแล้วคือไว้ก่อนแล้วในชาตินี้แหละ และจำได้ด้วย สองเข้าใจใช่ไหมอันนี้เข้าใจนะวรรคแรกเลยนะเข้าใจนะ
ครับ
สอง เมื่อจะเอามาใช้ในปัจจุบันถ้าทำบุญอีกจะต้องคิดหรือพูด ว่าบุญนี้ให้เปิดบุญเก่าข้ามาเป็นโภคะหรือมาเป็นอวัยวะเป็นอะไรต่ออะไรให้ตนเอง ได้ใช้ในปัจจุบัน หรือมาเป็นนั่นเป็นนี่รักษาโรคในปัจจุบันรักษาอาการของตนเองรักษาตนเองขับไล่อาการและเชื้อโรคออกไปในปัจจุบัน ในข้อสองนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
มีคนเข้าใจแล้ว สาม อย่าปรารถนาหลายอย่างต้องเอาอย่างเดียวและทุกครั้งต้องเอาอย่างเก่า จนสำเร็จก่อนจึงเอาอย่างอื่นข้อนี้เข้าใจใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะไปทำอะไรปัดกวาดเช็ดถู อะไรทำอะไรก็ตามที่เป็นกุศล ให้ระลึกเอาว่าแรงปรารถนาวันนี้ของข้าพเจ้า ให้เปิดบุญเก่าข้าพเจ้า การทำบุญของข้าพเจ้าวันนี้ให้เปิดบุญเก่าข้าพเจ้ามาได้ใช้ในปัจจุบัน มันจะมาทางใดทางหนึ่งจนได้ แต่ไม่ใช่ว่าขอให้ข้าพเจ้ามั่งมีขอให้ข้าพเจ้า หายจากโรคภัยเดี๋ยวได้หาย อย่าอยากหายจากโรคภัยเข้าใจไหมโทรมาบ่อยนี่จะหายจากโรคภัย อย่าตายสิใช่ไหม ถ้าจะหายจากโรคภัย ก้อนโลกามนุษย์โลกเนี้ยเป็นก้อนแห่งโรคใช่ไหม ใช่ไหมก้อนแห่งโรคถ้าอยากจะหายจากโรคภัยต้องไม่อยู่โลกนี้ไปสวรรค์ ไปซะ คุณแม่ประหลัดไปซะเด้อ แต่ทีนี้ถ้าเรียนแล้วเข้าใจแล้วก็เอาแก้ไขรักษาตัว สี่ เว้นแต่เกิดเหตุฉุกเฉินเมื่อฉุกเฉินให้แก้ฉุกเฉินก่อน เมื่อเบาก็ปรารถนาบุญมาใช้ปัจจุบันเหมือนเดิม แต่อย่าลืมต้องอย่างเดียว แรงของพวกเราอย่าคิดเลยจะเปิดหลายประตูเป็นไปไม่ได้ ทุกคนเลย เป็นไปไม่ได้เปิดประตูเดียว ถ้าเก่งอย่างมากก็ได้แค่ 2-3 วันต่อหนึ่งประตู เช่น จะแก้อาการป่วยจะรักษาตัวเองแก้อาการที่มันป่วยอยู่ ไม่ให้ป่วยต่อไปตนเองจะต้องทำความภาคเพียรดังที่พูดมาเนี้ย ทำอะไรก็ตาม ที่เป็นสิ่งที่ดีและลึกถึงพระรัตนตรัยก็ตามให้เอาบุญนั้น มาแก้อาการป่วยเปิดบุญเก่ามาแก้อาการป่วยของตนได้ แต่ถ้ามันไม่ฉุกเฉินก็หวนกลับไป เอาอันเดิม คือเอาโภคะมาใช้ในปัจจุบัน ต้องไม่ลืมว่าต้องมุ่งเน้นอยู่ในข้อใดข้อหนึ่งอย่าเปลี่ยนแปลงจนกว่ามันโผล่มา แล้วจึงเปลี่ยนถ้าอยากเปลี่ยนก็มันโผล่มาก่อนเข้าใจไหมเข้าใจไหม เช่นปรารถนาเอาโภคะ ก็อย่าเปลี่ยนเอามันอยู่นั่นแหละปรารถนาเอาโภคะมาใช้เหมือนเขาปรารถนาพระนิพพานนั่นแหละทั้งที่รู้ว่าอยู่ไกลทำอะไรก็ตามขอให้ข้าพเจ้าถึงนิพพานทำอะไรก็ตามขอให้ข้าพเจ้าถึงนิพพานทำอะไรก็ตามเขาปรารถนาอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
แล้วเมื่อเราต้องการเอาโภคะมาใช้ในปัจจุบันไอ้แรงปรารถนาจะเอานิพพานก็รู้ว่าตัวเองมีฝังไว้ในใจอยู่แล้วทีนี้เอาอันที่เป็นกุศลโภคะมาใช้ในปัจจุบันทีนี้ ยิ่งแล้วเป็นคนมีศีลซะด้วยยิ่งปรารถนาเอาโภคะมาใช้ได้ง่าย คือสะดวกสบาย เหลือทั้งอยู่เหลือทั้งกินเหลือทั้งใช้จ่าย คือสะดวกสบายหลายๆอย่าง แต่จะต้องทำแบบว่า เอาข้อเดียวจนจบ จนปรากฏผลให้โผล่มาให้ตนเองได้รับรู้ก่อนอ๋อได้แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างอื่นได้ เข้าใจไหม เราปั่นป่วนมากขนาดไหนแต่เราก็คิดแบบเนี้ย เอาถ้าหากบุญยังค้ำชูเอาความเป็นอยู่ของข้าพเจ้ากลับมาให้สะดวกสบายก่อน เพราะระยะแตกไปทีแรกพากันตกใจหมดเลยเพราะรายรับมันไม่เข้าใช่ไหมล่ะรายจ่ายมันออกมีบอกแล้วว่าใน6 เดือน อยู่กับกูพวกมึงพูดว่าได้6 เดือนเหรอ ใช่ไหม บอกว่าไม่เกิน6 เดือนใช่ไหม ทุย อยู่กับพระโพธิสัตว์อย่างเรายังจะบอกว่ากิจการของพวกเราไปได้ไม่เกิน6 เดือน คิดอย่างไร เว้นแต่เราไม่อยู่มันจะไปได้ไม่เกิน3 เดือนเข้าใจ หรือว่าหาว่าเราขี้คุย ถ้าหาว่าขี้คุยจะไปลองดูไง ทำไมพูดโคมไว้ไม่ใช่โคมคือตนเองรู้อยู่ ได้รับการแจ้งเข้ามาอย่างนั้นโอ้ย ก็ไม่น่าพูดตอนนี้ก็รอไปก่อน เพราะสถานการณ์มันอยู่ในภาวะอีกฝ่ายกำลังศึกษาอีกฝ่ายกำลังค้นคว้าอีกฝ่ายกำลังค้นข้อมูลไอ้ข้อมูลที่เขาค้นได้ก็ งงเขายังงงยังคิดอะไรไม่ออก การจัดการอะไรก็ยังไปไม่เป็น ภาวะดึงดูดก็ยังไม่แรงเพราะบุญกุศลมันตัดขาดเข้าใจภาวะมันบีบคั้น พอเราบอกว่า เอาเดี๋ยวจะลองดูหากเป็นไปได้ก็ดำเนินการต่อเราก็เลยพูดอย่างนี้หากเป็นไปไม่ได้เจ๊งก็เจ๊ง เดี๋ยวจะมีวิธีการพาอยู่ก็เลยว่าไปโน่นเลย ที่จริงไม่ต้องอย่างนั้น รู้อยู่ว่าไม่ต้องเป็นอย่างนั้น รู้อยู่ว่าถ้าเรายังอยู่แรงอธิษฐานที่พุทธะสอนไว้ ตามที่ต่างๆมีตั้งไม่รู้กี่ร้อยสูตรกี่พันสูตรเกี่ยวกับแรงอธิษฐานนี่นะเข้าใจไหม ก็ทำมุ่งเน้นอันเดียว ไม่ไปหลายอย่างเข้าใจ เอาจนปรากฏผลว่าตอนนี้หมุนไปได้แล้วค่ะหมุนไปได้แล้วครับเราจึงคิดไปอย่างอื่นเข้าใจไหม แล้วทีนี้พวกเราล่ะคิดคำเหมือนอาจารย์ไหมทีนี้เอามีใครคิดคำเหมือนอาจารย์ไหมต่อ น่าไม่มีใครคิดมีแต่คิดว่าเอามันจะเป็นไปยังไงก็เป็นใช่ไหม คิดลงนี่ใช่ไหมส่วนมาก มันจะเป็นไปยังไงก็เป็นแหละสู้ว่างั้นใช่ไหมตั้งหน้าแต่สู้อย่างเดียว คือตั้งหน้าแต่สู้เอาเป็นไงก็เป็นใช่ไหมที่รักสู้นะ ใช่ไหมสู้ใช่ไหมสู้ชวนกันสู้แต่ไม่รู้สู้แบบไหน มีเราคนเดียวที่สู้อยู่ว่าพุทธะสอนแต่อธิษฐานไปตั้งเยอะแยะข้าพเจ้าจะอธิษฐานตามนี้จนกว่าปรากฏผลหากไม่ปรากฏผลหากทุกอย่างจบลงไปข้าจะไปจากที่นี่เทวดาทั้งหลายที่นี่ก็เดือดร้อนใครต่อใครเดือดร้อนทั้งนั้นนาคพุทธคนทันกุมพันและยักษ์อสูรและมนุษย์มนาเดือดร้อนทั้งนั้น ข้าจะไปหากไม่สะดวก จัดการไม่สะดวกถ้าไม่สะดวกข้าจะไปทีนี้ ก็จัดการอธิษฐานเร่งเข้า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 ตรวจสอบรู้ว่าเป็นไปได้ภายใน3 วันเข้าใจ เข้าใจ รู้ว่าเป็นไปได้ภายใน3 วันเกิดเปลี่ยนแปลงภายใน3 วันเข้าใจ เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีแล้วเราก็คิดเรื่องอื่นทีนี้เอาบุญให้ไปเอาบุญให้ไปให้เอาจ่ายบุญแก่บรรดาที่เกี่ยวข้องก็อย่างนั้นเข้าใจเกิดมีใครป่วยก็แก้คนป่วยไป แต่ในระยะนั้นไม่ไปแก้ใครเลยเข้าใจ เข้าใจไหมเข้าใจไหม อธิษฐานอยากลงอยากลงอยากลง จี้ลงตรงที่ว่าต้องแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังคับขันอยู่เวลานี้ เข้าใจ ที่พากันพูดแจ้งเรามาว่าไม่เกิน6 เดือน โอ้ยก็คิดยังไง แต่ถ้าว่าเขาดูถูกก็ไม่ใช่เขาดูรายรับเข้ามาเขาดูการวงจรบริหารและเขาดูผู้เกี่ยวข้องเพราะผู้รับเงินเดือนเขาก็ไม่ได้ถอยว่าขอรับเงินเดือนลดลงใช่ไหมล่ะไม่มีใครถอยใช่ไหม รับอยู่ในพิกัดเดิม ไม่สนว่าวัดมึงจะรอดหรือมึงจะไม่รอดกูจะรับอยู่เท่านี้ หรือว่า ไม่รู้ท่านทำยังไงก็เอาอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้พวกเงินเดือนทั้งหลาย นะมายัง พวกเงินเดือนทั้งหลายคิดยังไงเราไม่ทราบแต่เราคิดว่าผู้จะต้องทำให้ได้พุทธะพาทำลูกศิษย์มารู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ถ้าชาตินี้กูเป็นมนุษย์ทำลูกศิษย์ไม่ได้พุทธภูมิก็สร้างมานานหากทำลูกศิษย์ไม่ได้อายพุทธะที่เขาเป็นปลาช่อนเลยไม่ใช่ อายพุทธะเขาเป็นปลาช่อนอายพุทธะเขาเป็นลิงอายพุทธะเขาเป็นกวางอายพุทธะเขาเป็นเก้งอายพุทธะเขาเป็นพังพรก็ใช่อายพุทธะเขาเป็นนกเขานกดูเบาอายพุทธะเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนั้นอันนี้เราสร้าง พุทธภูมิมานานจน รู้จักว่าตัวเองสร้างแน่ชัดกับตนจนแน่รู้แน่ชัดว่าตัวเองทำมา เดี๋ยวกูจะไปไม่ได้นี่มันจะแย่ขนาดไหนครับเราก็ประกาศขึ้น ถ้าหากแรงอธิษฐานของเราช้าหากชาวทิพย์และผู้เกี่ยวข้องไม่อุปถัมภ์ค้ำจุนไม่สนับสนุนกูก็ปล่อยที่นี่ทิ้งและกูก็ไปคนเดียวทุกคนก็ปล่อยให้ไปคนเดียวใครจะไปตามกูจะไม่ให้ไปทั้งผีทั้งคนเราว่างี้ แล้วก็เรียกอธิษฐานอัดเข้าไปอัดเข้าไปไม่รู้ความเพียรของพวกนั้นมากขนาดไหนแต่เรารู้ความเพียรของมนุษย์คิดอย่างเดียวตั้งใจจะสู้แต่ไม่ได้อธิษฐานอะไรว่า ลงมาวงจรแบบเราคิด เราคิดอยู่นะว่าไม่มีใครอธิษฐานแบบเราสักคน คืออธิษฐานให้ภาวะบุญเก่าของตนเองที่เคยสร้างมานั้นนานมาหนุนค้ำให้มันปรากฏขึ้นให้ได้นี่นะเข้าใจ มีใครคิดไหม มีคิดไหม เอาไม่มีสักหัวเลยเหรอ
ถวายครั้งเดียวจบ
โอ้ยเราต้องไปยังไงวะเนี่ย นะ ไปไงโอ้ค้ำคนเดียวจริงๆ ทีนี้พอ ก็สู้ลูกพี่เซก็เอาประคองพี่ตั้งไว้ เซลงเอาตั้งไว้ก็ดีตรงเนี้ยดีตรงประคองตั้งไว้แต่พอลูกพี่ตั้งไว้ลูกพี่ยืนได้ทีนี้ยืนยังไม่ดีนะเข้าใจเกาะเลยครับเกาะเกาะเกาะเฮ้ยกูจะทำยังไงทีนี้เฮ้ย เขาเกาะเกาะต้อง แข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ใช้อิทธิบาทสี่เข้ามาประกอบ ก็เบาขึ้นเบาขึ้นเนี่ยให้ทำทีละอย่างยืนยันเข้าใจทำทีละอย่าง อธิษฐานมาใช้ทีละอย่างอย่าเอาหลายอย่างถ้าเอาหลายอย่างจะไม่ได้เข้าใจ เหมือนกับว่าอาหารบนโต๊ะนี่จะกินหลายอย่างมันพวกเข้าไปทีเดียวไม่ได้ต้องกินทีละคำเข้าใจ เข้าใจบาย บายไปไหนไปโต๊ะเนี่ยไปเก้าอี้ เอาใครจะเอากระดาษแผ่นนี้ โง่คุณแม่ครับ ไปเขียนบอกกันไปเขียนตอบกันก็ได้ครับ เราบอกคนแก่ว่าจะก้มลงไหมก้มจริงๆ หยอกไปงั้นแหละรักหลอกจึงหยอกเล่นเหมือนตำรวจเขาร้องเพลงนะรักหลอกจึงจับนะ ลืมใส่รายละเอียดไปอีกข้อหนึ่ง ข้อ5เมื่อกี้4ข้อ 5แต่อย่าลืมว่า5ไม่5แต่อย่าลืมว่าต้องให้ญาติให้เทพรักษาให้นายเวรให้เชื้อโรคแล้วจึงปรารถนาสิ่งที่ตั้งไว้นั้นทีหลังเข้าใจไหมระบบ เข้าใจนะ เอาไปเติมให้มันเป็น5 ข้อ ทำเป็นใบเตือนตัวเองไว้ก็ได้ใน5 ข้อนี้นะ เพื่อให้ตัวเองทำงานได้